กับน้องปลาย
โอ้ย
เนี่ย
เนี่ย
อุ้ยอย่ามาร้องเพลงเป็นโดย
อย่าว่าร้องเพลงเป็นครับน้อยๆยังสิน่ะสู้ขวัญนาคมาแล้วครับนี่
เนี่ย
แมน
สองนางเนี่ย
พอสู้ขวัญนาคจะได้นาคผ้าลนมอไส้แสลงมันพากันไปผูกแขนอยู่บ้าน
สองนาค
อุ้ยอย่ามาถอดแหล่
มื้อนี้หลากหลายหลากหลายมื้อนี้ลูกหลานัขึ้นมา
ม นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะลูกการที่จะร้องเพลงแหล่
อีละ
จ้ะ
ก็น้ำข้นกับหูจักยืนขึ้นนะลูก
ยืนแล้วค่ะ
โอ้
อ๋อ
อ๋อ
อุ๋งอิงกับหมอนอิงทำไมไปเล่นควันล่ะลูก
เอากูกำลังเงินสองอีนี่ละละบาทใส่ละแสกูอยู่ใส่ละเหงือ
เล่นกวน
มันแนวเพลง
อาจารย์มาจังหวะแหล่ๆได้จะให้น้องส้มปอกประชัน
ขอ
เงา
อ๋อ
ประชัน ไปทางนี้เลยลูกไปทางนี้เลยกับน้องส้มปอกกับ
มานี่มานี่ มานี่เยอะ
น้องส้มปอกมาจากรายการอะไรนะลูก
ศึกวันดวลเพลงค่ะ
ศึกวันดนเพลงนี่
ศึกวันดวลเพลงเป็นแชมป์กี่สมัยลูก
8 สมัยค่ะ
แชมป์ 8 สมัยได้พี่น้องครับศึกวันดนเพลงน้องส้มปอกปีนี้เป็นปีแรกมาอยู่นำน้องปลายกี่สมัยลูก
อ๋อ บอก
เห็นมาสั
หนูไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปอ่ะ
เออ
ลองฟังโอ้ยมันแมนว่ามันจะร้องเพลงได้อยู่ที่นี่
มาคนละจังหวัดมาพอกันอยู่นี่เอา
โอ้ย ไปไหนซะเนาะ
เอาดีๆได้ล่ะเอาดีๆ
อย่าสั่นอย่าสั่น อย่าสั่นอย่าตกใจ
อาจารย์ขอช้าๆมันจะได้ ช้าๆเนิบๆมันเลื่อนไม่ได้
เด็กหน่อยคนนี้เขามังเนิบ
ตึงตึงตึง
ได้ไหม
ประมาณนี้นะ ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาฟังทางภาคกลางบ้างเพราะว่าเราเดินทางมาภาคกลาง2 วันแล้ว
ภาคกลางระหว่างจันทบุรีกับโคราช
โอนาคจ๋า สีกาพอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงเราแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบ แด่องค์พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะนาคต้องลดละ จะข่าวขึ้นคงอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวันจะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นจากไปครองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอ๋ยพนาคจากไปสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพันสงสารพ่อนา สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากยาวันวานยามเจ็บป่วยและใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมถึงสีกามองหาไม่มีแอบมองหน้าลา แอบมองหน้าลา น้ำตาตกนะขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกันเนอ มานานปีนับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลขอเตือนสักนิด สะกิดนะสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามั่นหมายศึกมาเมื่อไรแล้วจะให้ รางวัล
ขอเชิญพ่อนาคขึ้นสู่เสาธง
ว่า เอาหน้าคือว่าเห็นมือนี่
หนัก สงสัยหนักป่วยวะ
ลูก คือว่าบวชลูกชาย
มาสิบวชอยู่
มันเป็นยังไง
ไปหาเล่นน้ำหมูพระท่านมาอยู่
โอ้ยมันสิได้มือ้มัน
โอ ยหนักไปจังไหนนะหนักเอ้ย
ไป
เอาเพลงอะไรอีกลูกหรือจะเอาแหล่อีกสักยกหนึ่งอ่ะมาอาจารย์มา
โอ้ย จะเอาแหล่ดูไร
เมื่อบางหัน
เป็นยัง
ไปบ่มักแหล่ไปมักสีขาว
ฮะ โอ้
เพิ่นขอสาวแหล่อยู่เขาแหล่ตั้งนี้หลังให้เพิ่นก่อน
เอาเดี๋ยวอาจารย์พระท่านได้กินข้าวสั่งเดี๋ยววันหลังฟังใหม่เดี๋ยวมาฟังอุ๋งอิงคราวนี้
เอาโอเค
อุ๋งอิงมีเพลงใหม่มาฝากพี่ฝากน้อง
เอามาสร้างมาเถอะ
มาอีกแล้ว
นะเดี๋ยวอาจารย์ขอวันที่นี่ เอาปรบมือให้กับน้องปลายกับน้องส้มป๊อกคำนี้มาสั่งสีสันกับรายการแนวหน้าพาเพลิน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยคนซื้อหลายต่อหลายมันยังตั้งซื้อว่าโศกปอก
เดี๋ยว
ไปหาลังเทียข่อยประกาศซื้อลูกนี่
มันมักเล่นไพ่ปอกเด้งบ่
เป็นหยัง
สมว่ามันอีแสบโหดนะ
หัวใจนิสัยบ่ดีค่ะอาจารย์
โอ้
เออสมว่ามันแสบได้กับสมปักดีกว่าติ
เออ
คือบ่ลืมลูกแห่งบ่มีไอโฟนใส่อยู่
โอลิมล้องแม่ทองพัดชัง
เราเนี่ย ว่ามัน ผูกงัวไว้เว้ย
พี่นาคอสั่ง
เสียง
เอ้เบาเบา
เอาวันละพักละเอาวันละเด่น
อะ เว้อเว้อเว้อ ตันมานอนไปลำสู่ฟังในจันเอากตีลงไปกินเข่าวแล้วลำสู่ไอ้ฟังนะ
ตันเอาเข้ามาเป็น
โอ้แค้นมาเป่า
เอาแค้นมาเป่า
ตัน
ตันละแค้น
เอาแค้นมาเป่าเลยละ เอาแค้นดวงไม้หรือแค้นเกตน่ะ
บ่ได้วะ
เดี๋ยวนักดนตรีจะลงไปกินเข่าวจะข้าวเพราะนั้นได้กินข้าว
นะ เออ
เพลงนั้นก็ได้เดี๋ยวเขาสะอายก็ได้
เอาเรียกเขาซ้าย
ไปน้ำปูกันมันขึ้นไหมนั่นน่ะ
มัน
ฮะ ผู้ใด
เดี๋ยวสิมาลำเดี๋ยว ผู้ใด มันไปยัง
อยู่ทางหลังนี่แหละ
บ่มันอยู่นี่อยู่มันสวัสดีครับสามเทียแล้วขันกูบ่ฝัน
ป้วนเปลี่ยนอยู่รอนี่แหละ
มันกูฝันว่ะ มันสวัสดีครับสามเทียแล้วมันบ่วะ
เมื่อเช้าเจ้าฝันเห็นข่อยปะ
ว่า
บ่เคยฝันเห็นแห้ง
โอ้ยเนาะ
เคยฝันเห็นแห้งบินขวมรถปลาโก
ไม่ใช่หลอดจะเป็นตาย
เนี่ย
เมียเอายาไทยมันใช้ได้กิน
สมน้ำหนามรถเมื่อไหร่
สว่าง ได้เนาะเหรียญได้เนาะว่าดีดี
ให้ฉันขออนุญาตเซ็กซ่าก่อนกันละกันค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้านหน้าเวทีและก็ FC ทางไลฟ์สดด้วยค่ะเด้อ